สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ อิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีโอกาสกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ หรือแม้แต่บางคนเปิดกิจการร้านค้าหรือทำงานที่บ้านนะคะ ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่การทำงานต่างๆยังเข้าหาโดยเฉพาะโอกาสการทำงานในช่วงต้นเดือนนะคะ หรือการลงทุนในช่วงต้นเดือนค่อนข้างดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ เพียงแต่ว่าตำแหน่งของหัวหน้านะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่ต้องระวังปัญหาหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องเข้าหาหัวหน้าให้มาก รวมถึงนะคะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไปนะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่ปัญหาเข้ามาบ้าง ทำให้เรื่องของการทำงานหรือการลงทุนของคนที่เกิดปีมะโรงยังต้องระวังมากๆในช่วงกลางถึงปลายเดือนนะ ฉันมองว่าการทำงานยังไงมันก็ยังส่งผลดี เพียงแต่ว่าอิทธิพลของสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้มันยังโคจรสู่ตำแหน่งของไพ่เสียหายอยู่ ซึ่งมันอาจจะมีโอกาสแล้วมันอาจจะเกิดวิกฤตทำให้โอกาสที่ได้รับมาไม่ส่งผลระยะยาว ฉะนั้นถ้าเราได้รับโอกาสกับเรื่องของการทำงานมาแล้ว เราต้องทำให้มันดี ทำให้มันแบบ ระยะยาวนะคะ อย่าทำให้มันมีปัญหา ถ้าทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการทำงานที่อาจจะสะดุดได้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะ รวมถึงอาจจะเป็นการเตือนด้วยว่าไอ้การทำงานหรือโครงการที่เราได้ทำในช่วงเนี้ย มันไม่ใช่โครงการที่จะสามารถทำได้ระยะยาว หรืออาจจะมีการถูกเลื่อนหรือถูกถอดถอนออกไปได้ประมาณนี้แล้วก็อาจจะเป็นการบอกอย่างที่พูดไปตอนต้น การทำงานหรือการลงทุนในช่วงต้นเดือนจะเกิดโอกาสมากกว่านะ ช่วงกลางถึงปลายเดือนไปต้องระวังนะกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนให้มากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะ เดี๋ยวนี้เห็นอิทธิพลของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารอ่าหรือว่าเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัย ก็ยังเป็นตำแหน่งที่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ดวงห้ามค้ำประกันนะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ดวงการเงินเนี่ยมันดีในช่วงต้นเดือน เพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่โชคลาภการเงินหรือการลงทุนที่เกิดกำไรเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินยังปรากฏไพ่หนึ่งเหรียญเจ็ดเหรียญถือว่ารายได้ยังดีนะคะ ยังเกิดโอกาสแน่นอนเพียงแต่นะคะ มันเจออิทธิพลของไพ่เสียหายในตำแหน่งของที่อยู่อาศัยผู้ใหญ่สุขภาพ แล้วก็ยังโคจรค่ะตำแหน่งไพ่คนฉุกแขวนด้วย ซึ่งทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ยังค่อนข้างมากสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง คือหาเงินมาได้มากแต่ใช้จ่ายเยอะแล้วกันนะ รวมถึงนะคะ เรื่องของดวงชะตานี่ห้ามค้ำประกันนะคะ ในช่วงนี้ แต่ถามว่ามันมีไพ่การเงินสวยๆ มีไพ่โชคลาภขึ้นไหมมีนะคะ ก็ถือว่าคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยน่าจะมีโอกาสกับเรื่องของการเงิน หรือมีโอกาสในเรื่องของการถูกโชคลาภในช่วงต้นเดือนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่มีไพ่สิบถ้วยละก็มีดวงที่จะพบรัก แต่ว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังพัฒนากันยาก ถึงจะรักกันแต่ว่าอาจจะเป็นรักระยะไกล รักทางไกลนะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คนโสดต้องค่อยเป็นค่อยไป หรือแม้แต่คนโสดต้องรู้จักเปิดใจอะไรประมาณนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจริงๆมันมีอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างขึ้น แต่ถามว่าเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กัน ยังเป็นความรักที่ยังรักกันไหมยังรักกันนะฉันอยากให้ไปปรับกันก่อนนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกันให้มาก สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังค่ะ อิทธิพลของไพ่อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาแล้วก็อาการพักผ่อนน้อยค่ะผิวหนังเป็นผื่นผื่นคันแพ้อักเสบน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ รวมถึงเรื่องของโรคประจำตัวหัวใจความดันเบาหวานต้องไปตรวจนะคะ แล้วก็เรื่องของโครงสร้างกระดูกไม่ดีด้วย มีอาการปวดกระดูกปวดหัวเข่าอ่ะ อันนี้ก็ต้องไปดูแลให้มาก ต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินนะคะ ให้เยอะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์นะคะ เดือนนี้การทำงานนะคะ อาจจะยังต้องระวังอยู่ อาจจะเป็นการทำงานที่เราไม่ได้แบบเป็นพนักงานประจำหรือว่าไม่มีในเรื่องของแบบรายชื่อหรือถูกบรรจุหรือถูกโปรโมทอะไรอ่ะ เป็นพนักงานชั่วคราวอ่ะ มันถือว่าการทำงานมันยังไม่ได้แบบมีความมั่นคงเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็อย่าไปทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะคะ ไม่งั้นอาจจะถูกตรวจสอบหรือถูก ถูกจับได้อะไรประมาณนี้นะคะ การทำงานต้องระวังอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม มันบ่งบอกเรื่องของสถานะเอกสารหรือการร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะคะ อาจจะต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ เพราะว่าต้องทำทุกอย่างตามกฎหมายหรือตามข้อตกลงนะ ไม่งั้นมันอาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้นะคะ ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความก็ยังต้องรอบคอบนะ ส่วนเรื่องของการเงินมันเห็นค่าใช้จ่าย คนวันอาทิตย์อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความหรือการเดินเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังต้องค่อยเป็นค่อยไป คืออาจจะเป็นคนที่หย่าร้างมาก่อนนะคะ หรือต่างคนต่างหย่ามาแล้วมาเจอกันน่ะฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะไม่ได้ต้องการในเรื่องของความรักที่หวือหวาอะไร แต่ต้องการใครสักคนนะคะ เข้ามาดูแลหัวใจมันก็ค่อยเป็นค่อยไปคบหากันให้พ้นห้าเดือนแล้วกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามันเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้าง หรือการแบ่งทรัพย์สินนะคะ หรือเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้นฉะนั้นยังต้องระวังปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ ให้มากนิดนึงค่ะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะ เดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่แบบความกังวลใจเข้ามาบ้าง แต่มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดี เพราะบางคนเนี่ยทำงานนอกสถานที่ หรือทำงานต่างประเทศ หรือแม้แต่ต้องทำงานแต่เช้ากลับค่ำนะคะ เป็นช่วงที่เหมือนกับมีการปรับตัวแหละ คือบางคนทำงานที่เมืองไทย แต่ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือไปทำงานที่ต่างจังหวัด มันก็ต้องมีการปรับในเรื่องของช่วงเวลาเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่าไม่น่าเสียหายอะไรนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่ารายได้การเงินมันยังเข้ามาอยู่ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็มีดวงค่ะที่จะพบรักทางไกล หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะ สามีภรรยาหรือคู่ครองคนรักนะคะ อาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นความรักที่ปรับกันได้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารเดือนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนว่างงานอยู่ไม่เสียหายนะ แต่ต้องรีบไปหางาน หรือนะคะ ถ้าเป็นคนทำงานประจำแต่ว่าหยุดงานบ่อยต้องระวังค่ะ จะมีปัญหากับเรื่องงานเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะ การทำงานต่างๆในช่วงนี้ก็ต้องขยันหรือต้องกระตุ้นให้มากนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วย แล้วก็ต้องฟื้นฟูด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักนะคะ จริงๆอ่ะมันมีไพ่รักแท้ แต่ว่าคนวันอังคารยังไม่พร้อมจะรักใครนะ เพราะว่ามันยังมีช่องว่างอยู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้ใส่ใจกันเท่าไหร่ แต่จริงๆเป็นคู่ที่รักกันนะ แต่เดือนนี้ก็ต้องไปปรับหรือไปใส่ใจกันให้มาก คือบางคนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนอนเลยนะคะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องระวังอะค่ะ สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพุธค่ะ การทำงานนะคะด้านการบริการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงนี้นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เราต้องลงไปจัดการบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ หรือว่ากลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ต้องเข้าไปเน้นการบริการนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้เข้ามาก็จริง แต่จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว การกินการอยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วย แล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักแท้นะคะ เพียงแต่ว่าความรักนะคะ ต้องเปิดใจนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่กันนะคะ แต่อาจจะมีความระแวงสงสัยมีความเหนื่อยแหละ อันนี้ก็ให้ไปปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของอาหารการกิน ถ้ากำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ต้องดูแล คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีค่ะ ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ เด่นเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ เรื่องของความรักก็ถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะ กับคนที่เกิดวันพฤหัสด้วย คนที่มีคู่ก็จะมีข่าวดีนะคะ เกิดขึ้น คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ส่งผลดีกับเรื่องงาน การร่วมหุ้นลงทุนหรือการทำธุรกิจต่างๆนะคะ ก็เกิดโอกาสมากๆนะคะ การเงินก็รายได้เกิดสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ เพียงแต่ต้องระวังการคบซ้อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์เดือนนี้ต้องระวังค่ะ จะมีปัญหากับเรื่องงานถูกขัดแข้งขัดขานะคะ หรือโอกาสกับเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ถูกสกัดกั้นมากๆ ผู้ใหญ่ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่และในเรื่องของโครงการหรืองานที่เรากำลังทำอยู่อาจจะถูกเลื่อนหรือถูกชะลอออกไป เป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียแต่ว่าขาดคนสนับสนุนน่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะการเงินก็นะคะ ค่าใช้จ่ายมากค่ะ รวมถึงต้องระวังปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความด้วย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีปัญหากัน รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ฉันต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ด้วยค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันพฤหัสบดีค่ะ อ่า วันศุกร์ค่ะ วันจันทร์ค่ะ วันพุธค่ะ รวมถึงวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานยังมีความรับผิดชอบค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะ ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆนะ เป็นเดือนที่มีความกังวลใจกับเรื่องงานนั่นแหละนะคะ แล้วก็ไองานหรือความรับผิดชอบที่เข้ามามันต้องแบบรับเพียงคนเดียวนะ ฉะนั้นเราต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆสะสางงานไป ส่วนเรื่องของการเงินยังเตือนค่ะ ระวังปัญหาการเงินจะสะดุดนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิด โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือคนทางไกลอ่ะ อาจจะนำปัญหากับเรื่องของการเงินมาให้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขก็ออกแนวว่ามีดวงนะที่คนโสดจะพบคู่ เพียงแต่ความสัมพันธ์ต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือปรับกันด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็เป็นคู่กันนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างต้องการชีวิตส่วนตัวนะคะ เราก็ต้องไปเติมความหวานให้กันแหละ อย่าหลอกตัวเองว่าอยู่คนเดียวได้ ไม่งั้นจะสูญเสียในเรื่องของความรักหรือคู่ที่ดีไปนะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังต้องไปตรวจแหละ มันมีไพ่ตรวจความดันนะ คนที่เกิดปีมะโรงก็ต้องไปตรวจความดัน แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงบนเรื่องของใบหน้า เส้นเอ็นต่างๆอาจจะมีบ้างนะคะ ฉะนั้นต้องไปตรวจนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ